สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมว่าช่องสารคามดั้มซิ่งครับผม ช่องไว้ดั้มซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็พามาดูอากาศบรรยากาศ นอนบ่อครับ ตอนเช้าๆครับโอ้มีหมอกครับ มีอากาศเย็นครับมี หมอกตกค้างครับ โอ้อากาศดีมากครับ โอ้ทะเลหมอกครับวันนี้ครับ นี่เป็นทะเลหมอกครับ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับอันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเศษๆครับ โอ้ดู พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับกำลังตื่นเช็ครถครับ นะครับ บรรยากาศครับบ่อดินครับ นี่กำลังลอกนาครับ ลอกนาด้านบนนู่นครับมันขุดสระครับ แมคโครครับ ก็ขุดสระไปเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ น้ำกำลังออกครับ มันเป็นขันบ่งามมาเลยครับตัวนี้มันอ่ะ มีน้ำออกครับ นี่กำลังเช็ครถเช็คลาครับ โอ้โห มาดูหมอกครับโอ้โหเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับหมอกครับผมนะ บรรยากาศครับ วันนี้เรามีแม่ครัวครับเป็นในห้องไหนเนี่ย <laughs> เสียทองดิ เออขนาดเสียแต่เสาแท้นะ อ่ะแม่ครัวห้องกำลังต้มน้ำร้อนครับ ลวกคอครับ ฝ่ายเสบียงของเราครับ หมอกหนาครับวันนี้ครับทะเลหมอกครับวันนี้ครับ ยืนไปไปไปยืนไทยอยู่พุ่นหมอกยางงามวะ อืม แม่เปียกเอเลยได้พี่น้อง หน้าหนาวหมอกหนาวะดิ ยังไม่หมดเลยครับนี่ แหมเฟียงอัดหนาเต็มหม้อน้ำจ้ะ <laughs> บรรยากาศได้ครับ น่าจะ บรรยากาศดีครับ ไม่ได้ไปทับเบิกยากครับ แดดกำลังออกครับ โอ้หัวหน้าคีวีก็เริ่มเช็ครถแต่เช้าเลยครับ นี่ก็จะเอารถไปเป่ากรองครับอยู่ที่แมคโครครับ นี่ก็จะไปเป่ากรองครับ อุปกรณ์มันทันได้ใส่แล้วอยู่พี่น้องเฝ้า ผมก็จะได้ ถอดกรองไปเป่าอยู่ครับ นี่กำลังเช็ครถครับตอนเช้าๆครับ ตื่นขึ้นมาต้องเช็ครถก่อนครับ นี่น้ำกำลังออกครับเนี่ย พุดเลิกบ่ได้พี่น้องเป็น ขี้ตมครับด้านล่างครับ นี่ก็จะยกหัวเป่ากองครับเป่ากองเป่าหม้อน้ำครับ ปลั๊กไฟไม่ถึงครับ เติมน้ำแล้วนะ
เติมน้ำ
อันนี้โอ้หัวหน้าสีหมอคือมัดหัวแดงเลยวะ หัวหน้าสีหมอคือมัดหัวแดงเลยวะ
ไม่ครับของไม่ครับ
เออ
ของฟรีครับของฟรี
เบ้ยมีเจ๋เนี่ยเอามาให้น้ำจากกันเนี่ย หืม บ่ ดูดูเจ๋ อาทิตย์กำลังขึ้นครับ สวยงามครับ หมอกว่าท่านในเบิดด้วยพี่น้อง บรรยากาศก็เย็นเล็กน้อยครับ นี่ครับอยู่ที่ต้นไม้เงี้ยผมครับเข้าไปเอาดินครับ ก็วิ่งครับวันนี้ครับแมคโครเดินมาไว้นี่ครับ เพราะว่าแคมป์เราตั้งอยู่นี่ครับ กับมีน้องน้ำอยู่พี่ครับ
เอาถุงเอาถุงติดใส่ไว้ ติดใส่ยังน้อยนึงเอาถุงติดใส่ไว้น้อย
นี่ก็เติมน้ำเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องครับ มันเครื่องมีบ่แล้วน่ะ หน้าหนาวหมอกหนาครับ กำลังเติมน้ำเพราะหน้าสีหมอกครับ
ก็กินอะไรเด้อ
หลายน่ะฮ้อน
สวิตไอ้ตัว เสียบไป บ่กินเลยเสียตัวใดก็ได้ ก็แบบว่า
โอ้สีโกเบโคตรสวยครับ เฮ้ยน้ำมันทันซึนนี่พี่น้อง นี่ก็เป็นรถน้ำมันครับรถเสบียงครับ แม่มน้ำเบิดเลยติเดี๋ยวทั้งเดียวติ เป่าเป่าเฟียงเป่า ทำความสะอาดครับช่วงเช้าครับ ใครมีรถดำก็น่าจะรู้ครับว่าตอนเช้าทำอะไรมั่งครับ ต้องเช็ครถเช็คลาครับตรวจสอบน้ำมันของน้ำมันเครื่องครับ วิ่งหน้าวิ่งหน้าเลี้ยงก็มีมีฟางครับ วิ่งพาต่อฟางก็มีต่อฟางครับติดอยู่ที่หม้อน้ำครับ สีสันสวยมากครับเจ้าโกเบครับ บริตากหมอกโดนครับ โอ้เมนูเช้านี้ครับไข่ตุ๋นครับ ทอดไข่ตะเพื่อนครับบองปลาแดกครับ ก็กาแฟ บรรยากาศฟินๆครับ <coughs> ชิวๆครับตอนเช้าๆครับ แดดเริ่มจะออกแล้ว หน้าเวทในฮอนครับย่ำขึ้นหนาวครับ ฮะกาแฟกันพี่น้อง นี่ เท่าไหร่กี่วีโป้ หม้อน้ำครับ มันออกไม่เยอะแต่ว่ามันป้องกันได้ครับมันก็ได้ระดับหนึ่งครับ ซื้อตัวนี้มาเป่าครับ ปั๊มลม เอามาว่าท่านใดครับ พ่อป่ะล่ะ ฮะ
บ่ทันถึง
บ่ถังมาเลย ไปสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องวิสารคามดั้มซิ่งครับผม ช่องดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ